สวัสดีค่ะ โครงการฝึกอบรมสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดน สาขาจังหวัดสุพรรณบุรี ได้มีกิจกรรมจะขอนำเสนอคือการปฏิบัติตนเมื่อมีสาธารณภัยเกิดขึ้น ขณะที่เราอยู่ตรงนั้น เราจะได้ปฏิบัติตัวถูกมาร่วมชมกันเลยนะคะ
เอกชนชาวบ้านนะครับแล้วแต่นะครับสุดท้ายเนี่ยคือจะมาผนวดอยู่ใน เขาเรียกว่าข้อตกลงเดียวกัน นะครับของวันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมีการฝึกการค้นหานะครับกรณีสมมติว่าถ้าเกิดเรามีเวลานะครับว่าเฮ้ยอาคารถล่มและถล่มไปแล้วเนี่ยนะครับก่อนถล่มหลังถล่มเนี่ยหรือวิธีการค้นหาเนี่ยจะเป็นแบบแบบใดบ้างนะครับเนาะแล้วก็วิธีการใช้เงื่อนเชือกต่างๆนะครับขึ้นอยู่ที่ระยะเวลานะก็จะเป็นจริงๆแล้วนะครับในมา
คนละเส้นนะครับ กินของบ้านก่อนนะครับ ใครได้ก็จะ เลือกตัวได้
เขาได้ต้องเลือกได้นะครับ พันด้านนอกครับแล้วก็ทับมาด้านหน้า จะใช้เชือกนี้พันกินตัวมันเอง ให้ได้ห้าปมอย่างน้อยนะฮะ
ห้ารอบ
สองสาม สี่ ห้า
แล้วไป
ใช่ถ้าไม่ถ้ามันผิดเนี่ยถ้าทำถูกเนี่ยเนี่ยมันจะรูดได้ ได้ เนี่ยครับก็จะลากตรง
พันห้าร้อยหกสิบ
หกขวบ
หลอกแล้วหลอกแล้ว พอดีพอดีบ้านทำนาบอกนี้
ครับ อยู่ที่อยู่กับตัวผมนี่คืออะไรครับ relief valve นะครับวาล์วตัวนี้ถ้าแรงดันมันเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าปอนด์มันจะไม่โบออกแบบ safety valve แรกมันจะค่อยทยอยทยอยออกทีออกทีหน่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับเหมือนรถขนแก๊สอ่ะถ้าแรงดันมันเกินมันก็จะระบายออก เป็นไงครับ ดูนะ เดี๋ยวเครื่องไปนอกเป็นไงครับร้อนไหมครับ ผมบอกว่าดับต้องรีบดับเร็วๆเพราะอะไรครับต้องรีบปิดเร็วๆเพราะอะไรครับเพราะว่าพอเราปิดไปแรงดันมันลดลงเป็นไงครับเปลวมันก็จะม้วนมาโดนมือ อ่า
หรือหัวดับเพ
เพลิงนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวหัวนี้จะต่างจากหัวอันนั้นยังไง ก็คือ เดี๋ยวหัวนี้จะรวมเอาหัวอย่างนี้เข้ามาด้วย ก็คือ ผมจะบอกนะครับ อันนี้คือด้ามจับ มีด้ามจับให้เราจับสองอันนี้คือคันโยกเปิดปิดน้ำดันมาข้างหลังปิดน้ำดันมาข้างหน้าเปิดน้ำ ครับผมส่วนที่สามอันนี้คือ อันอันนี้คือหัวปรับจะปรับให้ตรงหรือจะปรับให้กระจายได้ อันนี้ก็คือปรับแรงดันน้ำ ต่อนาที เดี๋ยวมันจะมีเขียนบอกครับสามสิบแกลลอนต่อนาทีหกสิบแกลลอนต่อนาที ก็คือหัวหัวนี้จะง่ายๆ
ปิดน้ำปิดน้ำ เก็บอุปกรณ์
ประมาณนี้ อ่าเราก็จะมาเรียนรู้อีก สมมติอยู่ตรงนี้เราก็ชี้ไปตรงนี้ไม่ต้องเดินไม่ต้องอะไรเข้าไปประมาณแบบนี้เนาะโอเคครับนี่ครับแต่ได้ยินทางซ้าย เลยนะครับอันดับแรกก็คือจะสั่งนะครับอันดับแรกก็คือจะสั่งให้จับลาย ผู้คุมแถวก็คือสั่งลาย ใช้คำว่า L I N E นะครับลายคือถือว่าเส้นทาง ก็คือให้ยกมือนะครับบอกลายทุกคนทุกคนยืนลงแถว แล้วก็ยกมือ ปึ๊บเราแบบนี้ นะครับต่อไปเงียบเฮ้ยเริ่มได้ยินแล้วอันนี้ใครได้ยินอะไรอยู่เนี่ยอ่ะสมมติว่าฝั่งนี้ได้ยินฝั่งนี้นะครับ
ได้ยินเสียงไหม ไม่ได้ยิน เดินหน้าสองเก้า ฟัง ได้ยินเสียงไหม
โอเค
โอเค พอ
ครับที่เดิม
กลับที่เดิม
นะครับก็พอเจอแล้วก็ เราก็ยกเลิกเลยคือหมายความว่าหรือใช่ แล้วก็เราก็ปกติเนี่ยมันจะมีในเรื่องของกระดาษนะครับเราก็คืออย่างผู้ช่วยเนี่ยคือเขาจะมาว่าพอเราเข้าไปสำรวจเสร็จปุ๊บอ่าเจอแล้วพอเจอแล้วก็คือเอาสติ๊กเอาเอาสเปรย์ ตัววีนะครับแล้วก็โอเค
ถ้าผู้ป่วยหมดสตินะครับเขาก็จะบอกแจ้งคนรอบข้างว่าไงครับคุณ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  ตอนนี้ก็คือตรวจชีพจรนะครับว่ามีลมออกหายใจไหมหรือว่าชีพจรเต้นอยู่ไหมครับตรวจเช็คแล้ว ครับเขาก็จะเรียก ส่งบอกเพื่อนว่า คุณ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 ช่วยโทรหกหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อย และ
อ่ามีผู้หมด
หมดสติ
สติครับให้ให้ให้นำเครื่อง เอ อีดี
ให้นำเครื่อง เอ ดี มาด้วยครับโทรหนึ่งหกเก้านำรถพยาบาลและเครื่อง เอ ดี มาด้วยครับเพราะผู้ป่วยหมดสติอาการขั้นโคม่านะครับต่อไปก็ทำการ ซี พี อาร์ นะครับครับเขาก็จะวัดจากคางลงไปถึงหน้าอกนะครับแล้วก็วัดจากนมระดับมาก็ทำการปั๊มนะครับ
ขึ้นเอง อันนี้อาจจะอยู่เป็น
การปั๊ม
การเข้ามานะครับก็คือเอา
เข่าตำแหน่งเข่าครับต้องชิดลำตัวผู้หมดสตินะครับ แล้วก็ทำ ทำตัวให้ตรงครับการการตรวจการวางมือเอามือที่ถนัดนะครับ กางมือเอามือที่ถนัดและเอามือที่ไม่ถนัดไปประสานนะครับ เอามือที่ถนัดเป็นตัวหลักนะครับเป็นตัวหลักเอามือไม่ถนัดไปประสานนะครับแล้วก็ทำการเช็คเช็คนะครับเช็คจากคางลงไปถึง ลิ้นประมาณลิ้นปี่นะครับนะครับเอาลิ้นปี่นะครับ ประมาณหน้าอกนะครับดูครับ เส้นเส้นสมมติมาผ่าตัดตรงไหนครับเราก็เอาจุดนั้นนะครับเป็นจุดวางมือที่ถนัดนะครับ เราเมื่อได้ตำแหน่งแล้วครับเราก็จะทำการปั๊มนะครับ ปั๊มนี่เราก็จะโน้มตัวไปข้างหน้านะครับเราจะไม่ทำตัวตรงนะครับจะโน้มตัวไปเพื่อจะเอาน้ำหนักตัวเรา เป็นตัวกดนะครับเพื่อช่วยแรงเราเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะครับปั๊มนะครับหนึ่งนาทีให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อหนึ่งนาทีนะครับ กดลึกประมาณสองนิ้วนะครับ สองนาทีไม่เกินสองร้อยสี่สิบครั้งนะครับ นะครับการปั๊มนะครับ ปั๊มก็จะปั๊มตามจังหวะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจนครบ สามสิบ เขาก็จะ ชีพจรขึ้นมาไหมครับสามสิบสองยกนะครับมาเช็คชีพจรอีกรอบนึงเช็คหาเช็คชีพจรนะครับมันจะมีอยู่ตรงนิ้วมือตรงคอนะครับที่หาง่ายที่สุดนะครับ ตรงข้อมือนะครับเมื่อเช็คชีพจรยังไม่มาปั๊มต่อนะครับ รถพยาบาลมาแล้วครับในเมื่อรถพยาบาลมาแล้วปุ๊บเราต้องส่งมอบต่อรถพยาบาลทันทีครับเพราะว่าเราเป็น เป็นผู้มาประสบเหตุคือช่วยเหลือเบื้องต้นแค่นั้นเองนะครับในเมื่อคนที่เก่งกว่าเรามาเราต้องส่งมอบให้คนที่เก่งกว่าเรานะครับ